สนับสนุนโดย วาโก้ ทรอมโบน
กลับมาสู่รายการผู้หญิงรู้จริงนะคะ ในช่วงนี้แน่นอนค่ะ เราจะมาพบกับกูรูประจำวันพุธของเรานั่นก็คือคุณหมออ้นนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยจะมาพร้อมกับศาสตร์ตอกเส้น แต่ว่าช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นในเรื่องของยาดมแล้วก็ยาหม่องนะคะ แต่ว่าเบรกนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวของขี้ผึ้งที่จะมาช่วยทาข้อศอกส้นเท้าแตกในช่วงเวลาอากาศเปลี่ยนหน้าหนาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมออ้นและคุณหมอไทม์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
น่ี่นะคะ
อ่ะ วันนี้จะมาทำขี้ผึ้งทาพวกข้อศอก
ค่ะ
ข้อศอกส้นเท้า
ส้นเท้าแตก
ส้นเท้าแตกข้อศอกด้านตะตุ่มด้าน
ค่ะ
อื
อืม
เอ่อพวกน้ำมันก็จะมีส่วนบางตัวก็จะมีส่วนทาพวกฝ้าหน้าหนาว
ม ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยส้นเท้าจะแตกข้อ
อ๋
ค่ะ
เอ่อตะตุ่มด้านข้อศอกด้านผดผื่นคันคันในร่ม
อ
อืม
ผ้าแผล
ค่ะ
อืม
เบาหวานใช้ได้หมด
โอ้ได้หมดเลย
โอ้โฮคุณสมบัติเยอะ
ค่ะ
นะคะ
มากเลย
คุณสมบัติเยอะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ก็เยอะมากเช่นกันนะ
ค่ะ เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ให้แนะนำสมุนไพรดีกว่าเนาะ ที่ว่าจะเป็นส่วนผสมทั้งหมดในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ส่วนผสมจะมีสองขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
สองขั้นตอนขั้นตอนเป็นยาน้ำมันเราจะทำเป็นน้ำมันโรคผิวหนังก่อน
นี่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะตัวนี้ที่จะออกมาเป็นน้ำมันโรคผิวหนัง
คือ ค่ะน้ำมันโรคผิวหนัง
ค่ะ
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 น้ำมันยาโรคผิวหนัง อันนี้จะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของโรคผิวหนังทั้งหมดได้นะคะ
ช่วง ใช่ค่ะ
ซึ่งน้ำมันยาโรค
ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ผิวหนังแก้วที่พี่บีมถือ
ค่ะ
มีส่วนผสมของสมุนไพรเยอะมาก มีอะไรบ้างคะหมอไทม์
อืม อันไหนคะ
เอ่อโรคผิวหนังก็จะมีหนอนตายหยากค่ะมีเปลือกเลี่ยน
ไหนไหนไหน
นี่นี่หนอนตายหยากไอ้ไอ้นี่หนอนหนอนตายหยากไม่ใช่อันนี้ทองพันช่าง
อันนี้เหรอคะ ค่ะ
ค่ะ
ทองพันช่างหนอนตายหยาก
อันนี้เดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเอาทางด้านนี้ก่อนนะคะอันนี้นะคะ
อ่ะทองพันช่างขึ้นมาที
อ่ารากทองพันช่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ค่ะเปลือกเลี่ยน
อันนี้มันเปลือกไม้เห
เปลือก
เปลือกไม้ค่ะต้น
รอคะเนี่ย
อ๋อ
เลี่ยนค่ะ
เปลือกต้นเลี่ยน
เปลือกเลี่ยนก็คือเปลือก
ค่ะ
เปลือกของต้นเลี่ยนใช่ไหม
โอ
ค่ะ
คะ
ครับผม้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายทีละตัวได้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ่าย
ค่ะ
ค่ะ
ทีละอัน
อืม
หายไปเลย
อันนี้นะคะ แล้วก็
เมล็ดเมล็ดลำโพง
เมล็ดลำโพง
ที่บำรุงประสาทตัวเนี้ย
อันนี้ไม่
ค่ะ
แก้ค่ะใช่
ไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย
ต้นลำโพงเห
ค่ะ
ได้ได้ได้
ต้นลำ
รอคะ
ครับ
ได้ยินแต่
เม็ด
ผมต้น
ทองพัน
เมล็ดต้นลำโพง
ลำโพงครับ
ช่าง
อืม
ค่ะ
ลำโพง
สำมะงา
อันอันนี้นะคะ
อันนี้สำมะง
ต้นครับต้น
สำมะง
า
สอง
อื
า
ค่ะ
ม
อันนี้คือ
อ๋อเป็นแบบพวกเปลือกไม้ที่ใช้นะคะแล้วก็
หนอนตายหยาก ใช่ ค่ะใช่
ค่ะ
มี
อันนี้คือรากหนอนตายหยาก
อ่าอันนี้ที่
หนอนตายอ่ะ
อ่าแล้วก็มีจุน
บอก
ครับ
สีที่บอกไป
อ่ะอันนี้นะคะทางด้านนี้นะทางด้านนี้ทางด้านนี้ค่ะ
อันนี้คือจุนสีท่านนี้นี่ค่ะอันนี้ครึ่งหนึ่ง
ทางด้านนี้นะคะ
แป๊บ
อ่ะ
เป็น
หนึ่งนะคะ
ตัวนี้ค่ะตัว
อ่าเดี๋ยวให้
ค่ะอัน
นี้ค่
กล้องเขาเป็น
นี้
ะ
ธาตุวัตถุ
ลักษณะเหมือนผลึกอะไรสักอย่าง
ธาตุ ค่ะ
ครับเป็นธาตุวัตถุนะครับ
เออ
จุลจุลสี
จุนสี
จุนสี
ครับจุนสี
นี่จุนสี
จุนสีค่ะจุน
อืม
เกี่ยวกับโรคผิวหนัง
นะคะเนี่ยเขาจะเหมือนแบบเหมือนหินเนาะ
ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ต้องไปหามาจากที่ไหนคะคุณหมออ้น
นี่ไปซื้อแถวเยาวราชครับ
อื
ค่ะ อ๋อไปหาวัตถุดิบได้ตามเยาวราชนะคะ
ม
แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ
มีกำมะถันเหลือง
กำมะถันเหลือง
กำมะถันเหลือง
สีเหลืองแบบนี้เ
ก็เกี่ยวกับโรคผิวหนัง
ยางสีเสียด
ลย
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นธาตุ
ค่ะ
ยางสี
วัตถุนะครับ
เออ แล้วก็ตัวนี้คือ
ยางสีเสียดค่ะ
ยางสีเสียด
ครับต้นมาจากต้นสีเสียด
ต้นสีเสียด
เป็นต้นไม้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับโรคผิวหนัง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีใบเต
ก็มีใบเตย
ยนี่นะคะ
ครับช่วยแต่งกลิ่น
ใบเตย
อ่าทำให้กลิ่นมีความหอมสดชื่นขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็เป็นไพล
อันนี้
ค่ะขมิ้น
กับ
ด้วย
อ้อยแล้วก็
ขมิ้นอ้อย
ขมิ้นอ้อย
ไพล
เกี่ยวกับโรคผิวหนังเหมือนกันนะครับหัว
นะคะ นี่คือถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ยแยกไม่ออกเลยนะขมิ้นอ้อยกับไพลเนี่ย
ค่ะ
ครับใกล้กัน
คล้ายกันมากเลยอ่ะ
ใช
คล้ายกันนะครับ
ก็จะดูที่
่
เออ
สี
ใช่ค่ะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
แล้วก็น้ำมันบัว
น้ำมันบัว
กะทิ
แล้วก็กะทิกะทิแบบที่เราทานกันนะกะทิคั้นกะทิมา
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างนี้เลย
ใช่
อันนี้คือ
น้ำมันบัวกะทิ
ยาโรคผิวหนัง
ค่ะ
ทั้งหมดแล้วก็
ทั้ง
แล้วไปทำอะไรอะคะ
มา
ทำเป็นน้ำมันโลก
มาสกัดออกเป็นน้ำมันออกมาเป็นตัวนี้ค่ะใช่
สกัด ใช้ความร้อน
ต้องต้มรวมกันเหรอคะหรือว่ายังไง
อ่าต้มเคี่ยวเคี่ยวไล่น้ำออกใช้เวลาแปดชั่วโมงอะค่ะในการ
เออ
ค่ะ
ออกมาเป็น
เคี่ยวค่ะ
น้ำมันยาโรคผิวหนัง
ครับถึง
ใช่
อันนี้
จะได้
ตัวนี้
นะคะ
ถึงจะได้ยาตัวนี้
อุ้ย นานนะเนี่ย
ใช
ค่ะสมุนไพร
แล้วก็
่
ก็เยอะ
ยังไม่เสร็จ
พวกนี้
แล้วก็อีกส่วน
ยังมีในส่วน
ยังไม่เสร็จอีกส่วน
หนึ่งก็คือ
นี้
หนึ่งก็คือ
น้ำมันมหาจักร
ค่ะน้ำมันมหาจักรตัวนี้ก็จะทาพวกแก้โรค
ค่ะ ค่ะ จะออกมาได้เป็นตัวนี้นะคะ
เบาหวานพวกเอ่อ
เออ
ผดผื่นคันอย่างเงี้ยค่ะ
ลักษณะมันเหมือนแบบน้ำมันแบบ
ใช่
ปกติเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ก็ใช้น้ำมันเราเคี่ยวตัว
อืม ค่ะ
ตัวยาพวกนี้ค่ะมีเทียนดำเทียนแดงเทียนขาว
มีอะไรบ้างคะเริ่มจากตรงนี้เนาะ
ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ไล่ไปเลยนะคะมีเทียนด
ค่ะเทียนเทียนดำ
มันคือ
ำนะ
เทียน
อะไรอะ
คะ
ขาว
คะเทียนดำ
ก็คือเป็นเมล็ดของ
เมล็ด
ค่ะเมล็ดของเทียนต้นเทียนที่เราค่ะต้น
ต้นเทียนอ่าแล้วก็
อืม
เทียน
มีอะไรอีกคะ
ค่ะ
เทียนแดง
เทียนแดง
เทียนดำแล้วก็เทียนแดงด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เทียนขาว
แล้วก็มีเทียนขาวนะคะ
ค่ะ แล้วมาทางด้านบนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีปลี
อ่า ด้านบนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมี
นี่นะคะ อ่า
เทียนข้าวเปลือกเทียนตาตั๊กแตน
อันนี้คือ
ค่ะ
ดีปร
ดี
ดีปลี
ดีปีลี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเทียนข้าวเปลือกด้วยนะคะ
ก็
ลักษณะเหมือน
เหมือนกับเทียน
ลักษณะเหมือน
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
เมล็ดข้าวเปลือกเลยเนาะ
อืม
ใช่
แล้วก็มีเทียนตาตั๊กแต
แล้วก็
เดี๋ยวจะเสร็จ
น
ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะแล้วก็การบูนการบูนค่ะส่วนนี้คือเราจะทำครีม
แล้วก็ อ่าเอาเอาเอาทางด้านนี้
อ๋อ
ค่ะอ๋อไม่ใช
ค่ะตัวนี้คือตัวจะ
อันนี้ยังไม่ใช่
่
เป็นทำขี้ผึ้งตัวขี้ผึ้ง
อ่าขี้ผึ้งทุกอย่างพาราฟิน
ส่วนตัวยาเนี่ย จะมี
ก็จะมีการบูน
ส่วนนี้ค่ะการบูน
ค่ะ ก็
อ่า
เสร็จแล้วเราจะมาทำ
สรุปว่า ในน้ำมันตัวนี้นะคะ
ขี้ผึ้งค่ะค่ะ
ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
แล้วก็เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดอย่าง
เจ็ดตัวค่ะ
ค่ะอ่า
นี้
แล้วก็เริ่มต้นกันเลย
เนี่ยแล้วเริ่มต้นกันเลยเพราะได้
เพราะเราได้น้ำมันทั้งสองอย่างมาแล้วนะคะ
เราตั้งเราจะทำแบบว่าเป็นตุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมี
ก็คือ เอาหม้อต้มน้ำแล้วก็มีภาชนะอยู่ข้างบนแบบนี้
ค่ะใช่ ก็จะใช้พาราฟีนขี้ผึ้งแล้วก็วาสลีน
อ่า เอาเลยค่ะ
ค่ะอันนี้คือตัวพาราฟีนที่เราหั่นมาแล้วมันต้องหั่นนะคะมันจะละลายง่ายใช่
ค่ะหั่นมาแล้วจับเป็นก้อนนะคะ โอ้โหคือวัตถุดิบมันเยอะมากจริง
ค่ะ ค่ะใส่ขี้ผึ้งก่อนค่ะ
กว่าจะแบบว่าออกมาได้ทั้งหมดนะคะ
ใส่ขี้ผึ้งเข้าไปก่อน
วันนี้คุณหมออ้นจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย
ค่ะ
ในการ
ผู้ช่วยหมอทามนั่นเองนะคะ
ผสม
นี่เลย
อาจารย์เป็นผู้ช่วยใช่
นะคะทุกอย่าง ปกติคุณหมออ้นเนี่ยก็คือมีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรไทยอยู่แล้ว
แล้วก็ ใส่นี้
ใช่
ค่ะ
คุณหมออ้นลงมือทำเองบ้างไหมคะสำหรับสมุนไพรต่างๆที่ทำมาให้เราดูกันอืม
ครับใช่ ทำครับทำ
นี่วาสลีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่วาสลีนลงไป
ค่ะ จำนวน
ละลายจนกว่าจะละลาย
อย่างปริมาณที่ใช้อะค่ะคุณหมอทามเราต้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่บ้างอะคะแต่ละอย่าง
ค่ะ สัดส่วนคือ
ค่ะ
ใช้เอ่อเอ่อ
ค่ะตัว
เท่าเท่ากันคือตัววัสลีนเนี่ยจะให้เยอะหน่อยเพราะว่าเรา
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ความนุ่มนวล
อ่
อื
เวลา
าต้องใช้
ม
ผิวผิวหนังนะคะ
เหมือนกับว่าพื้นผิว texture ของเขาเนี่ย
ใช่
ค่ะ
จะจะใช้จากวาสลีนนั่นแหละ
วัสลีนประมาณสี่ส่วน
ค่ะ
ค่ะ
นอก
เหมือน
แล้ว
นั้นก็หนึ่ง
วาสลี
ก็จะเป็น
ส่วน
น
ขี้ผึ้งพาราฟินนี่มันจะแข็ง
ตัวทำให้นุ่ม
ค่ะ
ตัวทำให้นิ่มให้เนียนส่วนขี้ผึ้งตัวบีแว็กตัวนี้ก็คือทำให้เงา
นุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือจะทำให้เวลาเราทาส่วนมากเขาจะใช้วัสลีนทา
อืม
อ่
ให้ผิวชุ่ม
ค่ะ
า
ชื้นใช่ไหมคะคือเรารอให้
ค่ะ
ละลาย
เอ่อว่าตัวนี้ละลาย
ค่ะ
อาใส่ได้เลยเพราะว่า
เราก็จะใช้วาสลีนเยอะสุดนั่นเอง
เพื่อเป็นการใช่ใช้ใช่ใช่มันจะได้นุ่ม
เหมือนวาสลีนเป็นตัวนำ ค่ะตัวอื่นก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ
ใช่ค่ะก็จะได้เป็นขี้ผึ้งตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งรวมๆแล้วนะคะ
อืม
ครีมที่เราทำวันนี้มีส่วน
อ่าน้ำมัน
ใส่น้ำมัน
ผสมของสมุนไพรนะ หนึ่งสอง
ค่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
ใส่ไปหมดเลย
สิบสอง สิบสามสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
แต่มีกลิ่นหน่อยค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ได้ทำวิธีการให้ดู
ยี่สิบสี่อย่างอ่ะ
เยอะมากเลยอะค่ะ
ใช่
ใส่ไม่หมดตัวนี้ใส่ไม่หมด
อืม นี่คือ
ค่ะ
ขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบน้ำมันเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะคะ
ขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบค่ะรอจนกว่าใช่ค่ะ
แต่ว่าพอผสมเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่ได้นานมากนะคะ
ใช่ค่ะแป๊บ
ค่ะ
อืม
เดียวก็จะละลายออกมาเป็นขี้ผึ้งตัวนี้
ค่ะ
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 เราต้องใช้ไฟที่ความแรงประมาณไหนคะไฟกลางไฟแรง
พอประมาณไฟกลางกลางกลางนะคะค่ะ
อืม
ร้อนนะครับ
นะคะ
ใช้ตัวนี้ค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็น
ลองดูลองดูที่สำเร็จ
ค่ะต้องใช้เวลาในการเคี่ยวตุ๋นเนี่ยค่ะ
ค่ะจนกว่าละลายค่ะตัวนี้ละลายก็ใช้ได้เลยค่ะ
ใช้เวลาประมาณไหนอะคะประมาณสักเป็นชั่วโมงไหมคะหรือว่าแป๊บเดียว
ไม่ถึงค่ะแป๊บ สักประมาณแป๊บเดียวอะค่ะถ้ามันร้อนละลายพอละลายเสร็จเรา
เดี๋ยวจะละลายแล้ว
ค่ะ
ก็ปิดไฟได้เลยแล้วเราก็ตัก
แล้วต้องทิ้งไว้
ใช่
หรือว่าสามารถเท
ไม่ต้องทิ้งค่ะเทได้เลยเทใส่ขวด
เทใส่วัดเอ้ย
อ๋อ
ค่ะ
ใส่ตัวแพ็กเกจจิ้
ค่ะใส่ใช
ต้องเท
งได้เลย่นะคะ
แล้วก็จะ
ขณะร้อน
ค่ะ
อ๋อต้องเทเท
แค่อุ่นๆเนี่ยค่ะ
ตอนตอนร้อน
ขนาดร้อนเลย
ก็จะประมาณนี้ก็จะได้ขี้ผึ้ง
นะครับถ้าถ้าตอนเย็นแล้วมันจะแข็งตัวแล้วมันเทไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้
ก็คือเทตอนที่มันเป็นน้ำร้อนๆแล้วมันก็จะ
ก็จะได้ค่ะ
ครับ
ก็จะได้ขี้ผึ้งประมาณนี้
ไปเกาะตัวกันเอง
ครับ
แห้งอยู่ใน
มัน อยู่ในขวด
ในขวดเลยซึ่ง
แล้วค่อยปิดฝา
ใช่
ค่ะ ซึ่งภาชนะที่ใช้ก็ต้องเป็นแก้วเนาะ
ใช่
ครับ
เพราะ
ค่ะต้องเป็น
ผม
ว่าเราเทด้วยความ
แก้ว
ร้อน
ความร้อนเป็นพลาสติก
ร้อนนั่นเอง
ปล่อย
ก็คงไม่ได
ค่ะได้
นะใกล้
้
ก็ได้เสร็จหมดนะ
จะหมดแล้วครับเห็นไหมใกล้จะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่าเคี่ยวจริงๆแปดชั่วโมง
ค่ะแป๊บเดียว เคี่ยวตัวยาจริงๆแปดชั่วโมงค่ะ
ค่ะ อันนี้ที่เราเอามาทำให้ดูเหมือนเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่เอาทุกอย่างมารวมกัน
ใช่
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องมีการ
อ่า
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
สกัดสมุนไพรต่างๆก่อนนะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็ตักได้เลยมันเป็นเสร็จเลย
อ่ะไหนลองตักสัก หนึ่งอันไหมคะ
ค่ะ
จะค่อนข้างร้อนไหมอะคะ
ปิดไฟ
จะร้อนไหมคุณหมอ
คุณหมอไหวไหมอะ
ไม่ร้อนนะครับ
ค่ะ
แป๊บเดียวมันเป็นการตุ๋นค่ะไม่ร้อนมาก
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ตักแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ต้องปิด
นี่
ทิ้งไว้
ฝาไหมคะตอนทิ้งไว้
ไม่ ไม่ต้องค่ะให้มันแข็งตัวก่อน
อ่ะแล้วก็วางทิ้งไว้แบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะแข็งตัวเอง
คะ พอพอแล้วค่ะคุณหมออันเดียวพอแล้วค่ะ
ปิดไฟ ปิดไฟ
ก็คือเนี่ยพอได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะอุ้ยแป๊บเดียวเขาก็แข็งแล้วเนี่ยคิดดู
ค่ะ
พอหกออกมา <laughs> แค่เนี้ย
เออใช
ใช่ค่ะ
่
มันเป็นขี้ผึ้งอะเนาะมันก็จะค่อนข้างแข็งเร็ว
ค่ะ
แข็ง
อ่า
ค่ะ
เร็วครับแป๊บเดียว
พอเสร็จ
เสร็จ
ทิ้งไว้สักพักมันก็กลายเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็พร้อมใช้งานแล้วสำหรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขี้ผึ้งที่ดูแลในเรื่องของเอ่อข้อศอกส้นเท้าแตกต่างๆนะคะ
ครับ ดมดมได้ทาได้ครับ
ทาได้ค่ะทาเอ่อเกี่ยวกับฝ้า
อ
ค่ะ
เกี่ยวกับืฝ้าก็ได้
ม
ทาที่หน้าก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ได้ค่ะได้ได้
ฝ้า
ได้ค่ะที่ทาฝ้า
ได้เหรอคะ
อืมทาฝ้าได้
ทาฝ้าได้
โอ้แต่ว่าเขาก็จะเป็นขี้ผึ้งเนาะอืม
แต่ควรจะทาข้อศอกนะครับแล้วก็ตาตุ่ม
แผลเบาหวานแผลเปื่อยลามคันในร่มผ้า
เดี๋ยวทา ทาข้อศอก
อืมแล้วอันนี้ริมฝีปากแห้งใช้ได้ไหมอ่ะ
อ่าไม่ควรใช้ค่ะเพราะกลิ่นมันไม่พึงประสงค์
หรือว่าไม่ได้อ๋อ อ๋อ
อืม
เพราะว่า
แต่
แต่ว่า
ตอน
ถ้าน้ำมันมหาจักรนี่ใช้ได้
เหมือนกลิ่นมันจะอารมณ์เหมือนแบบสมุนไพรเหมือนยาจีนนิดหน่อยอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ทาส้นเท้าแตกในช่วงเวลาหน้า
หน้า
หน้า
หนาวแบบ
หนาว
หนาวแบบ
นี้ได้นะคะอ่ะก็เป็นภูมิปัญญา
โทรโทรมาได้ในรายการเลยครับแจกฟรี
ค่ะ แจกฟรีเ
อ๋อวันนี้แจกฟรี
อ่า
ลย
ด้วยนะคะ
โทรโทรนะมาในรายการเดี๋ยวนี้ได้เลยครับ
ค่ะปิดไฟหน่อยไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ปิดแล้ว
โทรมา
ค่ะ
ครับปิดแล้ว
เดี๋ยวนี้
นะคะอ่ะก็เป็นภูมิปัญญาของไทยเรานะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปหาซื้อสมุนไพรต่างๆแล้วก็มาทำได้แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าหูยมันใช้เวลานานก็ไปหาซื้อได้ที่คลินิกของคุณหมออ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอไทม์ก่อนเลยนะคะที่มาสาธิตวิธีการทำนะคะเอ่อขี้ผึ้งที่จะช่วยดูแลในเรื่องของข้อศอกแล้วก็ส้นเท้าแตกได้ด้วยนะคะขอบคุณ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะแต่คุณหมออ้นยังอยู่กับเรานะคะเพราะว่าช่วงหน้าค่ะก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยใน
นะคะ ค่ะ
มันทำไมมันยังเดือดเดือดอยู่ปิดไม่สุด
เรื่องของการบำบัดกลิ่นนั่นเองจะเป็นยังไงต้องติดตามในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ